สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็น Slam Dunk The First นะฮะ
ใช่
เป็นภาพยนตร์ movie ของจากเรื่อง Slam Dunk ที่ต้องบอกว่าหายไปนานร่วม 20 กว่าปีได้
20 25หรือ26ปีได้แล้วมั้งถ้านับจากของญี่ปุ่นนะ
เออ ใช่ใช่คือต้องบอกว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาฉายจบไปประมาณ 101 ตอน เมื่อตอนปี 1996 ถ้าบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่ามันจะหลังจากนั้นอีกทีเออมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันนานอ่ะ
คือ ตอนแรกรู้สึกว่ามาสัก10 กว่าปีนะ
อ่าบูมไหมน่าจะใช่ครับใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือทางของ
ใช่ไหม เนอะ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 
Slam Dunk เนี่ยมันจะเขาจะอยู่กับทาง Nation
อ่า
แล้วก็มีพิมพ์หลายหลายหลายรูปแบบด้วยมีทางเล่มเล็กแล้วก็ big book ล่าสุดก็มีที่เอาเป็น
อ่า
big book ที่เขาวาดใหม่โดยอาจารย์อิโนอุเอะ
ครับ
ที่เป็นหน้าปกใหม่ออกแบบใหม่รวมไปถึง artwork ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้เขาเจ๋งนะเปิดดูตะกี้สุดยอด
ใช่ฮะ ก็นั่นแหละฮะคือการมาของThe First Slam Dunk เนี่ยมันทำให้แฟนๆ Slam Dunk ในช่วงยุค 90 ตื่นเต้นมาก
ใช่ถ้าเกิดใครเคยดูสมัยก่อนเนาะ
อืมอืม
เราจำได้ว่ามันจะจบที่การแข่งกับไคนัน
ใช่ อ่าใช่ใช่ช่วงแรก
อ่า แล้วอยู่ๆมันตัดไปเลยเว้ยคือแบบเฮ้ยถ้าเกิดคนดูมังงะมาก่อนจะจำได้ว่าไอ้ไฮไลท์อ่ะสุดๆของมันอ่ะ
อืม อ่า
คือการเจอกับเทคโนซังโน
ใช่มันอยู่ช่วงหลังเลย
ใช่แล้วอยู่มันตัดไปเลยแล้วมันก็หายไปเลย
เออผมก็ไม่รู้ว่าที่สาเหตุที่หลังจากจบไคนันไปเนี่ยไม่รู้ว่าในกระบวนการทำไอ้ตัวแอนิเมชันเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะคือมันค่อนข้างจะมีฟิลเลอร์หมายถึงว่าตัวตอนเสริมเยอะไอ้ที่ว่าสแลมดังเป็นร้อยกว่าตอนได้เนี่ยเพราะว่ามันมีตอนเสริมในช่วงท้ายด้วยที่เป็นรวม
อืม
all star
อ่า
อาจจะเป็นพวกเซนโดพวกทีมโชโยเข้ามารวมทีมแล้วก็มาซ้อมให้กับโชโฮคุ
อาที่ อืม
เออมันก็เลยจบอย่างนั้นไป แต่เอาจริงๆอ่ะ Slam Dunk อ่ะจะบอกว่า The First Slam Dunk นี้เป็น movie ครั้งแรกก็ไม่ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม
Slam Dunk เขามี movie ประมาณสักเกือบ 3-4 ตัว มันจะมีเขาเรียกอะไรตอนพิเศษละกันที่เป็น
ครับ
movie คือ มีเด็กแลกเปลี่ยนเป็นฝรั่งเลยเข้ามาโรงเรียนโชโฮคุ
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้
ไอ้ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงร้อยจริง
จำไม่ได้หลายคนจะไม่ค่อยรู้เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเรื่องของดู movie หรือว่าพวกการ์ตูนเก่าๆอาจจะหาดูยาก
ครับ
เออถ้าแบบไม่ได้มีเขาเรียกอะไรวันหยุดนักขัตฤกษ์
อืม
จะไม่ค่อยได้ฉายครับนั่นแหละก็การมาของThe First Slam Dunk
ครับ
ก็อย่างที่เรารู้คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเทคโนซังโนอย่างแน่นอน
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยเพราะว่า
อย่างเดียวเลย
ในตอนที่เขาเปิด trailer มาแรกๆเนี่ยเขาจะไม่ให้เห็นคู่แข่งเลย มันจะมีแค่พวกทางทีมโชคุอย่างพวกมิยางิพวกอะไรนะ
บิซึอิ
มิซึอิลุคาว่าอาคางิเป็น
อาคางิ อ่า
trailer เฉพาะเขาเท่านั้นทีมโชคุ
ครับ
รวมไปถึงมีการบอกว่าเซตของนักพากย์สแลมดัง
อืม
The First เนี่ยครับเปลี่ยนยกชุด
เปลี่ยนยกชุดก็คือจะไม่เหมือนตอนแรกที่
ใช่ ไม่เหมือนกับอนิเมะเก่าเพราะว่าเซตของที่เป็นนักพากย์ยุคเก่าเนี่ยก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วแล้วยิ่งตัวอาคางิที่เป็นหัวหน้าทีมของโชคุเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเออมันเล้ยมีการแบบไปคัดนักพากย์ใหม่มาเพราะว่าอาจารย์อิโนเอะเขา
อ่า ก็ถูก อืม โอ อืม
เหมือนมาช่วยคัดด้วยอีกทีหนึ่ง
อืมอืมอืม
เออแล้วครับเลยทำให้การมาของ The First Slam Dunk ก็เป็นที่น่าจับตามอง
ใช่เพราะมันมีการเปลี่ยนเยอะนะแต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่แบบเป็นไฮไลท์ที่คนยังจับตาดูอยู่
อืม สิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือหลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนี้ไม่แบ่งได้อย่างชัดเจน
จริงอันนี้จริง
นั่นคือการใช้ 3D CG
ถูกครับ
มาทำเป็น The Movie ไอ้เรื่องเนี้ยมันมีสาเหตุเหมือนถ้าที่ผมไปอ่านบทสัมภาษณ์มาเหมือนผู้กำกับเขาบอกว่าสาเหตุที่ใช้ 3D CG คือ เรื่องของความเป็นธรรมชาติ การออกท่าทาง
ดู
คนดูแล้วก็ตัวแวดล้อมคนที่อยู่ด้านข้าง เช่นซากุงิมันไปปิดประกบคนคนนี้แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเรากำลังโฟกัสที่มิยางิอยู่
อ่าอ่าอ่า อ่า
มันก็จะมีการขยับนู่นนี่นั่น
อ่ะก็กิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ย
แต่ถ้าเป็น 2D แบบเดิมเนี่ยเป็นแบบลายเส้นเดิมเนี่ย
อ๋อ
มันจะถูกแค่โฟกัสแค่1 2 1 ถึง2คนเป็น1
อ่าอ่า
1
พื้นหลังอาจจะแบบนิ่งๆหรือว่าตัวจะนิ่งๆจะแบบไม่ค่อยดูมีแบบ
ใช่
movement อะไรแต่จะเห็นแค่ข้างหน้าที่เป็น movement อย่างเดียวอ่า
ใช่ แล้วมันจะไม่เห็นคนดู
โอ
คนดูมันจะเห็นน้อยมาก
้ อ่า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 
มันเลยไปใส่ที่เขาได้เอา 3D CG เข้ามาช่วย แต่ว่าในเรื่องของ 3D CG เนี่ย ก็อย่างที่หลายคนบอกว่า movement มันดูไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมเพราะว่าไอ้เรื่อง
อืม
frame rate เนี่ย เขาพยายามทำให้เหมือนอนิเมะ
อืม
2D ก็คือราวๆ 24 เฟรม
โอ
แต่ถ้าเราเล่นเกมอะไรพวกนี้มา
้ เราแบบ60เฟรมอะไรพวกนั้นนะ
ความไหลลื่นของ 60 เฟรมคือมันดูแลชินตาแต่พอเป็นแอนิเมชันเนี่ยมันรู้สึกว่าขัดหูขัดตา
ถูก
เรื่องของ 3D CG เนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยทำให้ ภาพดูสวยตลอด
ใช่อันนี้เห็นด้วยตั้งแต่ดูตั้งแต่เข้าไปดูตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ
อ่า อืม
ผมต้องบอกภาพสวยมากภาพเนียนกริบเลยคือแบบ
ใช่
สวยจริง
มันจะไม่มีจุดเผา ก็ถ้าหลายคนที่ ชื่นชอบในเรื่องของ 2D เนี่ยก็อยากจะให้เว้นตรงนี้ไปแล้วก็ไปชมได้
อยากให้คนที่แบบอาจจะไม่ชอบทีดีหรือว่ารู้สึกเฉยๆกับทีดีลองไปดูก่อน
อืม อืมอืม
ส่วนตัวผมนะผมอยากให้ลองไปดูก่อนเพราะว่าผมว่าทีดีของ
ใช่
Slam Dunk First Slam Dunk Slam Dunk อันเนี้ย ผมว่าทำได้ดี
มันไม่แย่ มันไม่แย่
มันใช่มันถือว่า
มันดู smooth มากครับเอาจริงๆ
มันดู smooth มากครับจริง
เพราะว่าเราดู trailer เราจะไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าเขาปิดไปเยอะ
อืม
จนแบบเราต้องไปดูเนื้อเรื่องเองจริงๆอ่ะ เราจะถึงได้เห็นว่าบรรยากาศท่าทางเสียง
ใช่
มุมกล้องอะไรพวกเนี้ยมันทำได้มากกว่าในเรื่องของ 2D
ใช่
อันนี้ก็เข้าในเรื่องเลย
โอเค
ในเรื่องของ The First Slam Dunk นะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงท้ายๆเราอาจจะมี spoil บ้าง เพราะว่าเรื่องของThe First Slam Dunk เนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับที่เราอ่านมังงะมาก่อนหน้านี้
อย่าเรียกว่าเหมือนเรียกว่ามีการเสริมดีกว่า
มันจะเพิ่มในเรื่องของความเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
อดีตละกัน
เรียกว่าเป็นความดราม่า
ย้อนอดีตฮะ
ดราม่านิดนึง
เทคโนซังโนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเขาอะไรเป็นราชันเป็นเทพเจ้าของ
เอาว่าเป็นจุดสูงสุดของนักบาสมามปลาย
เออมันเป็นทีมใหญ่เพราะว่าเขาอ่ะ
อ่า
เป็นราชาของไอเนี้ยเด็กมปลายมาหลายสิบปีละ
ใช่
พวกเด็กอย่างพวกอาคางิหรือว่าพวกมิยางิเนี่ยเขาจะรู้จักพวกทีม
อืม
เทคโนซังโนผ่านจากนิตยสาร
อืม
ซึ่งแต่ละรุ่นเขาเนี่ยก็จะมีความเก่งกาจอยู่แล้ว
ถูก
เทคโนซังโนมันเลยทำให้รู้สึกว่าเชี่ยมันเป็นแบบ goal ที่แบบมหึมามาก
มันคือเป้าหมายสูงสุดของนักบาสมปลาย
ใช่แต่สิ่งที่ประหลาดที่สุดคือโชโฮคุดันมาเจอกับเทคโนซังโนตั้งแต่รอบแรก
เทโนซังโน เอออันนี้แหละ
ของทีมของ ช่วงอินเตอร์ไฮนะ
ใช่
เพราะว่าในก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของการแข่งระบบเขตเนี่ย เขาไปโดนอะไรเรียวนันเอ้ยไม่ใช่ ต้องไปเจอกับมากิก่อน
ใครนัน
ทีมไคนันตบกลับมา มันเลยทำให้ทีมโชคุแพ้เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ซากุระงิมันไปโกนหัวมา
อ่าถูก
เออในเมื่อตอนแรกนึกว่าเราจะหมดหวังว่าไอตัวทีมโชคุไม่ได้ไปต่อมันก็เลยยังบอกว่ายังมีโอกาสที่อินเตอร์ไฮนั่นแหละฮะอินเตอร์ไฮก็เลยมาเจอกับเทคโนซังโน
หนักกว่าเดิม
โอ้โห พวกเขาเรียกอะไรนักข่าวสายกีฬาเขาก็บอกว่าไอเนี่ยแม่ง
เรียบร้อย
ไม่รอดแน่นอนโชคุเป็นทีม
คือทีม no name
no name ใช่
คือคนกดดันเยอะนะแต่ว่าผมมองว่าอีกมุมหนึ่งถ้าผมจำได้คือแบบมันเหมือนเป็นทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะผมว่ามันดูน่าตื่นเต้นแต่รู้สึกว่าการที่อาจารย์จับคู่ซังโนกับโชคุแบบ
อืม
เร็วมากไม่ได้เจอแบบรอบรองหรือรอบชิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่าแบบเหมือนมันมีอะไรสักอย่างอะตอนนั้นอะ
เออ
เออ
คือต้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยครับหลายคนก็จะมองว่ามันจะโยงไปในเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าอะไรตัดจบเป็นการตัดจบหรือว่าอาจารย์ตัดจบเองอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีเรื่องสาเหตุอะไรต่างๆว่าทำไมอาจารย์ถึงเขายัดเทคโนซังโนมา
ถูก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการเปยพวกโรงเรียนอื่นๆ
อืม
อย่างเช่นพวกไอ้ซาโตชิที่เป็นไอ้เด็กโย่งที่แบบ190 อ่ะเออ
อ่า
มาถึงบอกอู้ทำได้ประมาณ50แต้มบล็อกนู่นนี่นั่น rebound ได้เยอะ
ใช่
สุดท้ายมึงออกมาแค่ฉากเดียวแล้วมึงก็หายไปเลย
เออก็เลยรู้ว่าอ้าวแล้วไอทีมนั้นตอนแรกนึกว่าอ่ะหรือว่าผ่านซังโนไปแล้วรอบชิงจะไปเจอไอ้นั่นแต่แบบไกลแล้วตัดแล้วก็จบไปเลย
เออ เออ ใช่ครับนั่นแหละฮะมันเลยทำให้เทคโนซังโนเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์อิโนเอะเขา
อืม
ส่งให้มาละ
ใช่แต่อันนี้ผมจำได้ว่าอาจารย์แกบอกนะว่า แมตช์ของซังโนกับโชคุคือแกคิดว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดของแกแหละ
อืมอืม
แกก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขียนให้มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอะแกก็ไม่อยากจะเขียนต่อ
อ่า
ก็เลยแบบขอจบแค่ตรงนี้เลย
เออแต่เอาจริงๆอ่ะเรื่องตรงเนี้ยครับมันค่อนข้างจะมีกระแส หลายๆด้านละกันเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่าจริงๆอาจารย์เขาอ่ะตั้งใจให้โชคุแพ้เทคโนซังโน
อืมอืม อืม
เพื่อที่จะได้ไปเจอกับพวกตัวใหม่ๆแบบประมาณว่าแพ้ตอนนี้พวกอาคางิมิซึอิคุณแว่น
อ่า คุณแว่นอ่า
อ่า เรียนจบไปและทำให้เหมือนรวบรวมทีมหรือรวบรวมตัวละครใหม่ๆเพื่อที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะตอนนั้นนะ
อ่า อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่บทสัมภาษณ์มั้งหรือว่าเป็นข้อมูลจากแบบเก่าๆแล้วอะเขาจะพูดลักษณะประมาณนี้
อืม
นะครับนั่นแหละเทคโนซังโนโดยประมาณนี้คือมันจะเป็นเรื่องของการเจอทีมยักษ์ใหญ่แล้วกันแต่ว่าในเรื่องของ
ครับ
Mood and Tone ของ The First Slam Dunk เนี่ยมันจะมีการแข่งอย่างเดียวมันก็ดูรู้สึกว่าจะจืดไปหน่อย
อืม
มันก็เลยเริ่มมีการใส่เขาเรียกว่าอะไรรายละเอียดต่างๆที่เวลาเราอ่านมังงะเนี่ยจะไม่เคยเจอยกตัวอย่างเลยครับต้องบอกว่ามิยางิ
ครับ มิยางิครับถ้ายังจำได้คือตัวเล็กๆที่เป็น point guard
point ใช่ ใช่ใช่เป็น point guard มิยางิเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อย popular
ใช่ใช่
ในหมู่ของคนอ่านสแลมดังรวมไปถึงเรื่องของ สไตล์ของเขาด้วยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย เรื่องของการเป็น point guard เนี่ยมันจะอยู่ในแบบเขาอะไรเป็นคนบุคคลปิดทองหลังพระแต่เอาจริงๆในเรื่องของเกมกีฬา
อืม
point guard เนี่ยสำคัญมาก
สำคัญมากใช่
แต่ว่าจุดเด่นอ่ะอย่างพวกลูคาว่าซากุงิเนี่ยพวกเนี้ยมันจะเป็นพวกสาย power
ใช่
forward อยู่แล้ว
เน้นบุก
เน้นบุก
สายบุก
มิยางิมันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจืดจาง
อืม
แต่ว่า The First Slam Dunk เนี่ยต้องบอกว่า
โอ้โหผมบอกเลยเด่นเด่นกว่าพระเอกอีก เอาเป็นว่าคุณได้
The First มิยางิ
คือแบบคุณจะเห็นมิยางิมากกว่าซากุรุงิกับลุคาวะ
ถ้าใครคาดหวัง ในเรื่องของ moment ต่างๆที่เราจะได้เห็นในมังงะมาอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยต้องบอกว่า มันก็มีครบนะฮะแต่ว่า
มันมาไม่เต็มร้อยดีกว่า
มันมาไม่เต็มร้อยมันจะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะประทับใจซีนไหนบ้างในของตัวมังงะ
มันมาไม่เต็มร้อย อืม
ตัว movie เนี่ยก็ทำออกมาแต่ว่ามันจะมีบางซีนที่แบบ touch ใจเรามันหายไปก็มี
ใช่ บางฉากที่ สมมุติเวลาเราดูอยู่เราจะจำได้ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีฉากอย่างนี้อยู่แต่มันกลับไม่มี
อ่า กับมันคือหายไปเลย
มันหายไปเลยหรือบางทีแบบฉากที่แบบมันจะเป็นแบบ
ใช่
เป็นการขยี้ระหว่างตัวละครสองตัว
อืม
มันก็อาจจะมีนะแต่แบบมันจะไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้น
อืมอืม เออคือมันหายไปเลยจริงๆฮะแต่ว่าตรงจุดเนี่ยพอมันหายไปเสร็จมันก็มีส่วนที่มาเสริมเข้ามาคือในเรื่องของมิยางิ
ครับ ครับ
มิยางิเนี่ยถ้าเราอ่านมังงะมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเรื่องของ อดีตของเขา
น้อยน้อยมากๆอืม
มีน้อยมากๆเพราะว่าตัวเขากับอายาโกะเนี่ยเรารู้ว่าสองคนเนี่ยแอบชอบกันแหละ
อืม
คือมิยางิเนี่ยจะแอบตามอายะจังอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเราจะไม่เห็นรู้ว่าสองคนเนี่ยมันรู้จักกันมาก่อน
อืม
รวมไปถึงมีการเปิดเขาเรียกตัวละครลับโผล่ขึ้นมา
อ่าตัวละครลับ
ตัวละครลับลับชนิดที่ว่าคนที่อ่านสแลมดังมาไม่รู้จักเขา
ถูก
แต่จริงๆแล้วอาจารย์อิโนเอะเนี่ยเขาได้เอาบทตรงเนี้ยที่เป็นเขาเรียกบทที่เป็น side story แล้วกันครับเพราะว่า ในเรื่องตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลัก มันเป็น
ใช่
side story เสริมเข้ามา ก็คือมิยางิเนี่ยมีพี่ชายนะครับ
อันนี้ผมบอกเลยนะผมก็ไม่รู้
เออเออ
เออผมดูสนะแต่ผมก็เอ๊ะมันมีพี่ชายด้วยเหรอวะ
ตัวละครพี่ชายของมิยางิเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ผลักดันให้มิยางิมาเล่นบาส
ใช่
รวมไปถึงมันจะมีการเฉลยเกี่ยวกับตัวตุ้มหูของเขาด้วย
อ่ะตุ้มหู
เราจะสังเกตได้ว่ามิยางิเนี่ยจะมีใส่ตุ้มหูแต่ว่าในเรื่องของ The First เนี่ยไม่ได้บอกตรงๆแต่ว่าในเรื่องตรงเนี้ยมันจะถูกเอาผสมกับตัว Side Story รวมไปถึงการเขียนใหม่ ผสมเข้ามาแล้วเอามานำเสนอใน The First Slam Dunk
อืม
มันเลยทำให้การดูศึกของเทคโนซังโนเนี่ยค่อนข้างติดขัด
เรียกว่าโดน shot feel ไปแล้วเหมือนแบบโดนตัดอารมณ์อ่ะ
เออเออเออ
คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดเวลาสมมติรู้สึกว่าตอนที่แบบกำลังจังหวะบุก หรือจังหวะที่แบบมันดูเป็นกำลังตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะเอาแต้มคืนแล้ว
เพลงเพลงเพลิงแบบจังหวะเบิกบุกอะไรเงี้ยโหไม่กำลังมาเลย
อืม
อยู่ก็ตัดวึบ
ย้อนอดีต
ย้อนอดีต flashback ไป
แต่ว่าในเรื่องของการแข่งขันถ้าแบบสมมติว่า เรามองข้างอ่ะตัว flashback หรือว่าอดีตอะไรพวกนี้ได้อะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกมาก
มันสนุกมันสนุกจริง
ใช่ ด้วยเรื่องของจังหวะหรือว่าการออกแบบท่าทาง
ใช่
พวกซากุระงิหรือว่ามี signature ไอ signature ที่เราเห็นในมังงะครับที่เป็นท่าลักไก่อะ
อ่าทาละไก่
ไอที่ยิ้มอย่างเงี้ยยี่ไก่ซากุระงิอย่างเงี้ยอันเนี้ยท่านี้มีแต่ว่า มุมกล้องอ่ะมันไม่เหมือนในมังงะ มันเลยทำให้คนรู้สึกว่า
ใช่
เอ๊ะเอามาแล้วเหรออ่ะแป๊บเดียวเองเหรอ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมจำได้ที่ผมว่า มันจะมีฉากหนึ่งเหมือนเป็นฉากของบิยางิส่งให้กับซากุระงิมันจะมีท่าหนึ่งที่เป็นท่าอย่างเงี้ย
อ่ะ
ท่าอย่างเงี้ย
อ่ะ
ให้กับซากุระงิแล้วซากุระงิก็ ให้กลับอย่างเงี้ย
อ่ะ
ซึ่งตรงนี้ถามว่ามีไหมมีแต่แบบคือแบบมันซูมไกลมาก
อืม มี มันแวบเดียว มันเพียงแวบเดียวเท่านั้น
มันมาแวบเดียวไว้แล้วก็เอ้ากำลังรอดูฉากนี้อยู่หายไปไหน
เออ คือต้องบอกว่าสิ่งที่หายไปอ่ะมันคือมุกแก๊กตลกที่เราเห็นในแอนิเมชันทีวีก่อนหน้านี้ที่เวลาใส่อะไรแบบมุกตลกแบบทำหน้าเหมือนหมาจิ้งจอกของไอ้ลูกคาว่าอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ถูก เออหรือเป็นตัวเล็กๆเป็นตัวที่ SD อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วหน้าแบบตลกตลกอะไรพวกเนี้ยของซากุระเงียเนี่ยมันหายไปแล้วก็มีแว็บหนึ่งเท่านั้นเพียงแว็บหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่ามันมีความเร็วสูงมาก
เออ มันหายไปมันหายไป ใช่พอมันเป็น 3D อ่ะแล้วแบบการพอแบบปรับโมเดลแล้วผมเข้าใจนะพอเป็นการปรับโมเดลมันน่าจะยาก
เออ อ่าอ่า อืม
เออมันก็เลยแบบมันหายตรงนั้นไปแต่มันก็รู้สึกว่าคือเราเป็นแฟนสแลมดังเนาะ
อืม
เราดูสแลมดังมาเราก็จะแบบเวลาดูอ่ะก็รู้สึกว่าไอ้แค่ฉากนี้มันจะถึงแล้วมันต้องมีนี้นี่แต่พอมันหายไปอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนมันขาดรสชาติอะไรบางอย่างไป
อืมอืม อ่ะคืออย่างที่เรารู้อะครับว่าเทคโนซังโนเนี่ย บทสรุปของศึกแมตช์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ต้องบอกว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยครับที่เป็นซีนไฮไลท์เนี่ย 3D CG เนี่ยทำได้ออกมาค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่า
ถูก
มันเป็นซีนที่เขาเรียกอะไรตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รวมไปถึงช็อตสุดท้ายที่ซากุระงิเขาชูตแบบไอ้ลูกชูตสามัญชนของเขาอ่ะที่เขาฝึกมาเป็นร้อยเป็นร้อยลูกเป็นหมื่นลูกอ่ะ
อ่า อะไรนะมือขวามีไว้ประเมาะปะอะไรประคองอะไรนะ
มือซ้ายก็แค่ประคอง
อะไรประมาณนั้น
แต่จริงคำเนี้ยมันมีการบิดคำหลายๆสื่อแล้วกัน เพราะว่าคำเนี้ยถ้าไปอ่านในของรวมเล่ม มันก็จะเป็นเหมือนอีกคำหนึ่งประมาณนั้น
ครับ
แต่เราอาจจะจำได้ว่ามือซ้ายเพียงแค่ประคองไว้แล้วเขาก็ชูตไป
อืม ใช่ช็อตเนี้ย เราจะจำได้ว่าซากุระงิมันจะพูดประโยคนี้ขึ้นมาใช่
ช็อตนี้มี
แต่ ต้องมีแต่กัน
แต่เดี๋ยวไปดูเอาเอง
<laughs> เออแต่ต้องไปดูเอาเอง
อีกซีนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือหลังจากที่ไอ้ซากุงิมันชูตเข้าแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือท่าตบมือป้าบ
อ่า อ่าเรียกว่าท่าที่เป็นมีม ถือเป็นหนึ่งในท่าที่เป็นมีมแบบหลายๆเรื่อง
เป็นมี อ่า แล้วก็เป็นซีนที่น่าจดจำใน The First Slam Dunk มีเหมือนกันนะฮะที่เพียงแต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดหน่อย
ใช่ อืม มันอาจจะดูไม่สะใจ
เอาเป็นว่าถ้าใครคาดหวังฉากเนี่ยไปดูได้
นิดนึงแล้วกัน
ผมรู้สึกว่ามันโอเคมันยังดีอยู่มันยังดีอยู่
อ่า มันไม่ใช่ไม่ดีนะผมบอกก่อนพอมันเป็น 3D มันมีความเรียลมากขึ้น
ใช่ครับ
ความแบบสมจริงมากขึ้นแล้ว
การส่งหรือว่าการชูตเนี่ยคือ moment อะไรการเคลื่อนไหวอ่ะมันเหมือน
ใช่ movement แบบผมต้องบอกก่อนผมว่านี่เป็นหนึ่งในอนิเมะที่ทำ 3D ได้ smooth เราติดจากการดู 2D มาก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
เราก็พอคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็น 2D มันก็น่าจะสื่ออะไรหลายอย่างได้ดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เอาบอกตรงๆก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้คือ
อืม
3D อันเนี้ยไม่ได้แย่นะต้องบอกก่อนไม่ได้แย่เลยทำ smooth ด้วยทำแบบ ลื่นไหลจังหวะเล่นแบบโหแม่งสนุกมากเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันมีจังหวะ shot feel แล้วก็มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าฉากบางอย่างมันหายไปซึ่ง 3D มันอาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืม ผมว่าในเรื่องของ 3D อะมันทำได้แหละแต่ว่าในเรื่องของการกำกับหรือว่าการเขียนบทเนี่ยคงต้อง question ไปทางอาจารย์อิโนเอะเพราะว่า The First Slam Dunk เนี่ยอาจารย์อิโนเอะเขาเป็นคนมาช่วยดูด้วย
อืม
รวมไปถึงเรื่องของบทต่างๆด้วยเขาอาจจะมีการขัดเกลาอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลอ่ะ
อ่า
อย่างเช่นฉากของอาคางิอ่ะมันที่อาคางิที่
อ่า
เขากำลังล้มไปอ่ะถ้าคุณไปอ่านในมังงะเนี่ยคุณจะเอียงว่ากับอุโอซึมิมากเลยว่า
ที่มาแล้วก็หั่นหั่นเหมือนปอก
อันหัวหันหัวไชเท้าอ่ะเออ
หัวไชเท้าเป็นแผ่นน่ะแล้วก็ใส่หัวอาคังงิ
ไอ้นั่นน่ะสมควรแล้วที่ตัดออกไปเพราะมันดูไม่สมเหตุสมผลมากๆเออ
<laughs> คือมึงเข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่งพกมีดเข้าไปด้วยอ่ะ
เออ
<laughs> มันไม่โดนหิ้วออกไปแม่งก็บุญละ
แต่มันก็ถือว่าเป็นอีก moment หนึ่งนะผมบอกก่อนที่แบบเออแบบจำได้มันน่าจะมีฉากเนี้ยอะไรแต่ก็โอเคเข้าใจได้
เออ เออ ครับฉากเนี้ยไม่มีมันก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นเรื่องของอาคางิแบบพอล้มลงไปเสร็จมันก็เป็นเรื่องจิตใต้สำนึกเขาพูดถึงแล้วก็บอกว่าล้มนอนไปเลยนอนไปยาวๆเลยไม่ต้องลุกขึ้นมาหรอก
ไอเนี่ยตอนแรกผมบอกว่า ผมรู้ว่าตอนแรกผมคิดเอ๊ะในมังงะมันมีอันนี้ด้วยเหรอวะตอนแรก
เออเออเออ
คือตอนแรกผมเข้าไปผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนตามมังงะทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นฉากแรกที่ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งดูแปลกๆอยู่มันมีอะไรเสริมขึ้นมา
มันประหลาดประหลาด
มันดูประหลาดประหลาด
เออ
เออแต่ว่าก็โอเคก็พอได้อยู่พอได้อยู่
มันถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดูแบบอ่ะสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลคือแบบคนล้มไปปุ๊บแบบไอ้ใจหนึ่งก็มึงก็นอนไปเลยก็ได้อีกใจหนึ่งก็แบบมึงก็ต้องสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับนะฮะก็เรื่องของมุกหรือว่าคำพูดต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วน
ยังมีอยู่
เช่นตัว อะไรสวาคิตะก็จะมีแบบลูกกวนตีนอยู่
ถูก
รวมไปถึงกอลิกลมบ็อก
กอลิกอมบ็อก
เออที่เป็นสองพี่น้องอะไรพวกนี้เข้ามาก็ยังครบถ้วนฮะถือว่าซากุงิก็ยังโชว์แบบความเป็นอัจฉริยะของเขาได้สุดยอดเหมือนเดิม
ครับ ใช่ ด้วยชื่อ Slam Dunk เนี่ยอย่างที่รู้คือ เราอะ รอการแข่งกับซังโนมา
อืม
20 กว่าปีแล้วซึ่งพอมันมาเนี่ยผมว่าอยากให้ทุกคนมาดู
ยังไงก็ต้องดู
ยังไงก็ต้องดูคือถ้าเกิด คุณชื่นชอบ Slam Dunk หรือเคยติดตาม Slam Dunk มาก่อนอยากให้มาดูกัน
ครับ
ส่วนคุณจะชอบ 2D หรือ 3D ไหมอัน
คอยพิจารณากันเอาเอง
นี้ขึ้นอยู่กับ เป็นพิจารณาของแต่ละคนเอง
ใช่
นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นศึกสำคัญที่เรียกว่าเป็นแมตช์จุดสูงสุดของโชคุ
ดูแล้ว completely ชีวิตตัวเองอ่ะเออเพราะว่าเราจะได้ไม่ค้างคาละ
ถูกเออ ใช่ทำดีมากอยากให้มาลองดูถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะ
อ่ามันมีการขัดเกลาใหม่
ที่แบบ ใช่มันมีการเกลาใหม่ให้แบบดูน่าสนใจมากขึ้น
ครับ
แล้วก็โอเค ส่วนเนื้อเรื่องของมิยางิ
อืม
เราอาจจะเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะอันนี้คือมองว่าเราอาจจะได้เห็นมองเห็นอีกมุมหนึ่งหรือ
อืม
เรียกว่าเป็นสิ่งที่จุดประกายแล้วกัน
อืม
ให้มิยางิมาเป็นเขาในวันนี้
ก็ดราม่าโคตรๆเลยแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนั่นคืออนาคตของมิยางินะฮะ
จริงผมบอกเลยอนาคตผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยมีอย่างนี้ได้เหรอวะ
ไอเนี้ยว้าวจัด
ว้าวว้าวเลยต้องไปดูที่ผมบอกเลยต้องไปดูจริงๆนะ
เออ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางเมเจอร์ที่ชวนเราไปดูนะฮะขอบคุณมากนะก็คือตอนเนี้ยทางเมเจอร์เขามีรอบพิเศษ
ครับต้องขอบคุณมากๆเลย ครับ
ก็คือรอบวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่เราไปดูมาเนี่ยก็เป็นรอบแรกส่วนรอบ2และรอบ3เนี่ยจะมีวันที่
อืม
25 และ 26 กุมภาพันธ์นี้
ครับ
ก็ไปดูกันได้นะฮะแต่ว่ามันเป็นรอบพิเศษนะครับยังคือราคาตั๋วจะราคาสูงหน่อยเพราะว่าเขาอ่ะจะมีเขาเรียก
อ่า
gift set มาให้พร้อมด้วยกับการเข้าไปดูหนัง
อืม
แต่ว่าถ้ารอบปกติโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะฉายประมาณวันที่ 9 มีนาคม
อ่า
เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าไม่ไกล
เออ นั่นแหละฮะคือเราจะเห็นความเปิ่นๆของซากุระที่เขาแบบเพิ่งเล่นบาสมาได้ 4 เดือนน่ะ
ใช่
แล้วเขาต้องมาชนกับเทคโนซังโนที่เป็นแบบราชันของเด็กม.ปลายอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ คือแบบสนุกสนุกจริง
เออ
เออแล้วด้วยแบบ
ก็
character ของซากุรางิด้วยนะ
ครับ
อ่า
ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะฮะกับทางเมเจอร์เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะก็รอติดตามกันได้นะฮะ
อืม ยังไงรอติดตามกันดูได้
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของช่อง Online Station นะฮะ
ใช่ ถ้าชอบนะถ้าชอบก็ยังไงก็มาเม้นต์กันบอกกันเยอะๆเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมา
เออ หรือไม่ก็มาเมลบอกว่าผมไปดูมาแล้วครับผมเสียดายฉากนี้มากเลย
เออ เออใครไปดูมาแล้วนะเม้นบอกกันหน่อย
อะไรอย่างงี้ เออ ครับ
ชอบอะไร
เออ
ในเรื่องนี้กันบ้างหรือแบบไม่ชอบอะไรก็บอกกันได้
เออเออเออ
อืม
แลกเปลี่ยนกันไปนะฮะก็
ครับผม
กด Subscribe ด้วยนะฮะจะครบล้านแล้วนะครับ
ได้โปรด
<laughs> ขอด้วย ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมกับพี่นัทก็ไปแล้ว
สาธุ ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ